ได้แล้ว
สวัสดีครับ แล้วผมฟุกนะครับวันนี้ มาเจอเป็นในเกม เฮ้ยเตะบอลนะครับผม การการครับ ครับ ผมก็จะเตะกันเลยนะครับ เอาไปเลย เอา ดูลูกนี้เฉียบขาด เฉียบขาด แดบแดบแดบ
แดบ
ชา โดนแล้ว วันนี้ครับ เราผมเห็น น้องในรายการรายการอะไรนะ
ซุปเปอร์เทน
ซุปเปอร์เทนเออมันเตะเก่งไม่ใช่ไหม เจอกัน ดูว่าผมจะยิงโดนเปล่า ลูกแรกโดนไปแล้วอืมเซียนโอ้ยโอ้ ด้วยนะครับ
คลิปวันนี้ สั้นๆ แต่มีความหมาย วันนี้เราจะมาเล่น บอลกัน แต่ว่าก็จบไปแล้วนะ ผมมาถ่ายเล่นชนคาน ลูกแรกโดนไปแล้วลูกสองแม่งเตะไม่โดน โวยถอกเอ้ย ตดเหรอ ก็นะครับ ลาก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าเกิดมีอะไรมาฝากบอกได้นะครับ เหม็นมากครับตด
ได้น้ำแล้ว